ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านอีกครั้งนะครับผมพบกับผม pojjaman คนดีคนเดิมกันอีกเช่นเคย ก็ยังอยู่กับเกมเดิม Texas Chainsaw เล่นอยู่เกมเดียว ดิ้นไปก่อน เป็นน้องคอนนี่นะ เอา perk มาผิดด้วย เหมือนจะอัพ stat มาเป็นแบบ stealth น้อยไปหน่อย
Find something I can use.
จะทำอะไรเสียงดังนิดนึง ไม่นิดอะค่อนข้างเยอะ ผมหยิบอุ้ย Leatherface อยู่นี่ ผมปักได้ปะวะ โอ้โห ไม่น่าซ่าเลยกูจะตายจะตายจะตาย คลิปอาจจะจบเร็วนะครับคุณผู้ชม พอดีซ่าไปหน่อยฮิวก่อน เขาต้องหั่นโต๊ะ เสียเชิงเลยเสียเชิง จุกก่อนตอนนี้ต้องจุก โหเขายังตามผมอยู่เลย เขาจะเอาให้ได้ โหรอดอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย แล้วเมื่อกี้แบบอื้อหือกะมันจะไปปักหลังเขาไง โดนเขาฟาด เกือบสิ้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่ามันปักได้เลยไหม ยังเดินไปถึงข้างหลังเขาเลย โดนไปสองเลื่อยเกือบตาย
Just think, there's got to be a way out.
ผมเก็บ ยาไว้ก่อนตอนนี้ โอ้โห เจอกูอีกแล้ว เป็นคู่เทกันจริงๆตันประตูไม่โดน ไปแล้ว เขาวิ่งเลยเขาวิ่งเลยไปด้วยแล้ว นึกว่าเขาจะเอาผมต่อวะเขาละทิ้งว่ะ เขาไม่โลภเขาไม่โลภ เขาบอกไอ้นี่ไม่ค่อยตึงเก็บไว้ก่อนได้ แต่ผมจะเดินมาทำไมถามก่อน เฮ้ยขอปักหลังได้ไหม เอาคืนสักหนึ่งมีดไปแล้วเพื่อนโอ้โหเต็มเลยเพื่อนกูติดเพื่อนไปก่อน สร้างความเครียดแค้นสร้างความเครียดแค้น หนีก่อนครับ มันไประบายอารมณ์กับเพื่อนแล้ว เหมือนเหมือนเหมือนจะมีคนตาย <laughs> เขาเอาความโกรธเราไปลงกับรีแลนแล้ว แล้วทำไมรีแลนไม่หนีไปว่าอุตส่าห์ปักหลังให้
I should keep this,
อยู่ตรงนั้นกันครบองค์ประชุมเลยเมื่อกี้
just in case.
ไปแล้วครับหนึ่งศพ โอ้โหกูเล่นยากเลยอย่างนี้ ตัวล่อหายไปหนึ่งตัวแล้ว ผมต้องหาทางไปข้างบนแล้วว่ะ ไม่งั้นแตกกันเนี่ย สวยเพื่อนมีคนไปปักหลังปู่ให้นะ ไม่ใช่ปักหลังนี่ปักอกปักอก เดี๋ยวเลื่อยนี้ไปก่อนเก็บแต้ม ตายได้แต่ต้องแต้มเยอะ ผมต้องเปิดข้างล่างหลายๆที่นะเนี่ย Leatherface มันก็ไม่ไปไหนสักทีนึง ยังอยู่ข้างหน้าอยู่เลย โอ้โหเพื่อนหนีตายวะ เพื่อนโอ้โหติดทำไมไม่เดินเนี่ย จะเล่นต่อให้ เขายังไล่เพื่อนอยู่เลย โอ้โหเสร็จเพียงหนึ่งศพ เพลินๆครับตอนนี้ น่าจะจบไว
Those animals.
โน่นฉากฆาตกรรม ปักหลังได้ไหม ทำเพื่อนเราเหรอ ทำเพื่อนเฮ้ยปักหลังไม่ได้หืม
No.
เกือบแล้วเกือบแล้วมันบอกว่าไม่เข็ดเหรอไอ้หนู เกือบตายอีกแล้ว ผมยังไม่ได้เปิดประตูเลยเป็นคอนนี่ภาษาอะไรโอ้โหเขาเลื่อยโต๊ะชิบเป่งแล้วต้องวิ่งครับ
Really gone?
เขากำลังจะมาฆ่าผมเป็นลายต่อไป เหมือนมีเพื่อนอยู่ข้างบนคนหนึ่งอะนะขอจุก Leatherface ก่อน ปู่เวลหนึ่ง น่าจบไวครับเกมนี้เหลือสองคนชิคชิคคูคู จะชิคหรือจะคูกูไม่รู้กูต้องวิ่งก่อนตอนนี้ เรามียาขวดใหญ่อยู่ในตัวหนึ่งกระปุกนะ น่าจะเล่นได้อยู่
Locked.
ผมต้องขึ้นข้างบนละที่จริงอะ
Damn it.
ยังวิ่งล่อ Leatherface ให้เพื่อนอยู่เลยเนี่ย
Please, let them be gone.
ตรงนี้ยาก็ไม่มีผมเอา pick lock เลย ต้องขึ้นข้างบนแล้วครับโหไม่ได้ไม่ได้มาปะเนี่ย น่าจะได้อยู่นะเพื่อนล่อแล้วเพื่อนล่อแล้วผมเอา pick lock เลย ต้อง stealth แป๊บหนึ่ง แล้วเพื่อนตายไวเกิน ตอนแรกนึกว่าผมจะเป็นรายแรกนะเนี่ยที่จริง เดี๋ยวปลดล็อกไปเลย
Stay focused.
ไปใช้ skill ไปเลยครับไม่งั้นก็ไม่ได้ใช้แอบ ปึ๊บล็อกประตูโอ้ไม่ต้องล็อกแล้ว มันยังเดินวนอยู่เลยนะคุณผู้ชม เขาเลื่อยประตูอ่ะ ผมยังติด debuff skill อยู่เลยเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย แล้วมันทำลายรูเล่นโอ้โหต้องวิ่งแล้วครับจังหวะนี้ แว้นก่อน ตอนนี้ Leatherface มันคู่แท้ผมว่ะ มันจะฆ่าผมไม่ได้
The others.
บอกอีหนูนี่มันลูบคมกูตอนต้นเกม นิ่งแป๊บปู่ร้องครับ มีความรู้สึกว่าเพื่อนจะตายเลย โอ้เพื่อนลงมาแล้ว โดดบ่อลงมาเหรอ สงสัยหนีซิดซี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงซิดซี่อยู่ โอ้แล้วถ้าเฟสไม่ขึ้นไปข้างบนจริงๆอะเนี่ย เดี๋ยวเสียงใครร้องเมื่อกี้เพื่อนร้องหรือเปล่า เหมือนจะเหลือตัวคนเดียวหรือเปล่า เอา lockpick ก่อน มีความรู้สึกว่าจะเหลือแค่คนเดียว คอนนี่เรานี่ stealth ศูนย์อีกแล้วตอนนี้ ทำไมไม่ไปหยิบตัวอื่นว่าถ้าจะเล่นอย่างนี้ ผมขึ้นข้างบนก่อน จังหวะนี้ต้องขึ้นแล้ว แล้วเหลือคนเดียวไง เหลือคนเดียวไง เพลินๆครับ เกมจบไวแน่นอน มาดูกันว่าผมจะออกได้ไหม ใช้จังหวะทีเผลอ ปลดล็อกแบบไม่ให้รู้ตัว เออ เอาเข้าไปครับ ความโลภเป็นเหตุ พลิกล็อกพังไปดิ ไม่น่าได้ออกแล้วมั้งตานี้ แล้วมันหนึ่งสามไงตอนเนี้ย โหชิบเป่งแล้วไก่ร้อง ผมแว้นก่อน โอ้โห เปิดเผยตัวตน รู้ปะเนี่ย มองทันเปล่า กระพริบตาพอดีหรือเปล่า วิ่งลงล่างก่อน ตรงนี้เปิดปะวะ โอ้โห ประตูไม่ได้เปิดด้วย สวยแล้ว ผมไปไหนไม่ได้ ผมอยู่ในห้องปิดตาย ถ้าเขาลงมาก็ห้องเชือดดีๆนี่เอง หนีไม่ได้ครับ ตอนนี้ทางตันนะ ผมต้องรีบขึ้นไปข้างบนนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเขายังอยู่ข้างบนหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าเขาเห็นออร่าหรือเปล่าเมื่อกี้ แต่มัน มันก็นานอยู่นะ น่าจะเห็นนะ ค่อยๆขึ้นแล้วกัน ตรงนี้มันล็อกกันไม่มีเพื่อนมาเปิดให้มันอยู่ข้างบนคุณผู้ชม ผมไปไงดีวะเนี่ย เขาเลื่อยโต๊ะ ตายแล้ว ตายแล้ว แอบก่อน ซิซี่ อย่านะ อย่า แล้วมันกูไปดีกว่า เนียนก่อน เห็นหรือไม่ ไม่น่าเห็นละ ไปแล้ว เขาอยู่ตรงนี้ซิซี่อยู่ตรงนี้ แล้วหัวน้องอย่างส้ม ผมว่าเพื่อนไม่ได้เปิดอะไรเลยเชื่อผมปะ ตานี้นี่คือแบบยอมรับชะตากรรม มาดูกันว่าอยู่นานแค่ไหน ไหวไหมนะฟิลอยู่ตรงนี้ เพื่อนไม่ได้เซตอะไรไว้ด้วยผมเล่นยากมากเลยนะตอนนี้ แล้วปู่เวลสามแล้วด้วย เวลสี่แล้ว เปิดจุดเล่นก่อนเปิดจุดเล่นก่อนเผื่อได้จุก ด้านขวาน่าจะมี lockpick นะ อ่ามีอันนึง
Please, please don't let that
โอ้ถ้าผมไม่ออกเลือดมันก็ไหลเรื่อยๆนะเนี่ยตอนเนี้ย
thing come back.
แม็กซิมัมแล้ว โอกาสออก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ มาเลย ฉันอยู่นี่ มาฆ่าฉันที ผมจะไปแอบตรงนั้นผมจะไปแอบจุดเนียน แฟบ <laughs> โอ้โหเต็มเลย ไอ้เขาตีไม่ได้เขาตีไม่ได้ โอ้โห แขกมาเต็มเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ โอ้โหสบายครับจุดนี้ นี่คือบั๊กใช่ไหมบั๊กหรือระบบ น่าจะบั๊กนะ เขายืนยิ้มอยู่หน้าประตูบ้าน เราทำอะไรไม่ได้ครับ เออใจเย็นเออ เออเออ ตรงนี้โคตรโคตรชั่วเดี๋ยวนี้ เออ เราบอกสะเก็ดไฟมันโดนโอ้โหพ่นพิษพ่นพิษ คือตรงนี้เขาทำอะไรผมไม่ได้จริงๆใช่ไหม มันตีไม่ถึงเลยดูดิ <laughs> เขาพยายาม เขาพยายาม เขาพยายามมานานโอ้โหมันตี
Twenty minutes later.
จุดนี้ คือจุดที่เทพที่สุดในเกมนี้เท่าที่ผมเคยเจอ ใครจะตายปุ๊บเข้าจุดนี้เลยรีบไปใช้นะเดี๋ยวโดนแก้ ผมว่าไม่นานเดี๋ยวโดนแก้ผมออกให้เขาฆ่าดีกว่า ฆ่าเลยเพื่อนยอมแล้ว โคตรเลวเลยจุดที่โคตรแย่เลย มันก็จุดที่โบรเคนที่สุดแล้ว จบไปครับ จี จี ก็สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องจากลากันไปก่อนนะครับผมชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe pojjaman Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปบ๊ายบาย